สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายกันนะคะ ในช่วงปิดเรียนในกรณีพิเศษ หยุดพิเศษในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันไปแล้วในห้องเรียนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทบทวน เพื่อจะให้นักเรียนเอาไปทำใบงานที่ครูให้ไปเป็นการบ้านนะคะ เรื่องเดิมเลยร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย มาดูนะคะ ร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย จะมีทั้งหมด 3 แบบ คือได้กำไรขาดทุน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการถามว่าร้านค้าเนี่ยลดราคาไปเท่าไหร่ ลดราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อแรกก่อนจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการได้กำไรนะคะ โจทย์ก็คือถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่ง ราคา 868 บาท ร้านค้าขายได้ 1,000 กับ 85 บาท ร้านค้าขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เราคุยกันในห้องเรียน ก่อนที่จะรู้ว่าร้านค้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าร้านค้าเนี่ยได้กำไรกี่บาทใช่ไหมคะ การหากำไร กำไรก็คือ ราคาขายลบด้วยราคาทุน ถ้าดูจากโจทย์ข้อนี้ ราคาขายของเขาก็คือ 1,085 บาท ลบกับราคาทุนคือ 868 บาท แสดงว่าเขาได้กำไรเนี่ย 217 บาทใช่ไหมคะ อันนี้คือหน่วยยังเป็นบาทอยู่นะคะ แต่โจทย์ถามหากำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูกันเราก็ต้องนำไปใส่ในประโยคถ้าและประโยคแล้วลองดูประโยคถ้าก่อน ประโยคถ้าครูบอกว่าถ้าทุน 868 บาท จะได้กำไร 217 บาท แล้วทุน 100 บาทล่ะ จะได้กำไรกี่บาท กี่บาทของครูให้เป็นตัวแปร y นะคะ คราวนี้มาดูวิธีทำ เราก็ต้องตั้งหน่วย หน่วย 2 ตัวก็คือหน่วยของทุนกับหน่วยของกำไรใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเรื่องอื่นครูจะให้ดูหน่วยตรงนี้ จะให้ดูหน่วยตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้มันเป็นบาททั้งคู่เลย ครูก็เลยกลัวว่านักเรียนจะสับสน ครูเลยตั้งเป็นทุนต่อกำไรแทนนะคะ คราวนี้ทุนของเรา ตัวนี้มาจากประโยคถ้า และตัวข้างหลังนี้มาจากประโยคแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ดูนะคะ ถ้าทุน 868 บาท จะได้กำไร 217 บาท แล้วทุน 100 บาทล่ะ จะได้กำไรกี่บาท เราให้เป็น y ก็คือ y บาท คราวนี้หลังจากนี้คือการแก้สมการปกติเลย y ย้ายขึ้นไปคูณ 217 ก็ย้ายขึ้นมาคูณกับ 100 ตรงนี้จะได้ 868y เท่ากับ 217 คูณกับ 100 คราวนี้ครูอยากได้ y เดียวใช่ไหมคะ 868 เนี่ยคูณกับ y อยู่ครูก็เลยย้ายลงมาหาร จึงได้ว่า y เท่ากับ 21,700 ส่วนด้วย 868 หารไปหารเลขนะคะ หารเลขแล้วจะได้ y เท่ากับ 25 แสดงว่าตรงนี้ของเราไม่เอาแล้ว y เปลี่ยนเป็น 25 แทน ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสรุปคำตอบได้ว่า ร้านค้าได้กำไรร้อยละ 25 หรือร้านค้าได้กำไร 25% นั่นเองค่ะ มาดูต่อในเรื่องของโจทย์ของการขาดทุนนะคะ คราวนี้การขาดทุนครูยกตัวอย่างโจทย์มา1ข้อคือ ถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่งเป็น 800 บาท ร้านค้าขายได้แค่ 688 บาท แสดงว่าราคาขายน้อยกว่าราคาทุนใช่ไหมคะ ก็คือร้านค้าขาดทุนนั่นเอง เหมือนเดิมเขาถามหาเป็นราคาขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนที่เราจะรู้เปอร์เซ็นต์ว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าขาดทุนกี่บาท เริ่มเหมือนกันเลยค่ะ ร้านค้าขายขาดทุน ถ้าขาดทุนแสดงว่าราคาทุนมากกว่าราคาขาย เราจึงเอาราคาทุนตั้ง ลบด้วยราคาขาย จากโจทย์ข้อนี้ราคาทุนของเขาคือ 800 ลบด้วยราคาขายของเขาคือ 688 แสดงว่าเขาขาดทุนไปทั้งหมด 112 บาท ใช่ไหมคะ คราวนี้เหมือนเดิมเลยก็มาเข้าประโยคถ้าแล้วก็ประโยคแล้ว ถ้าทุน 800 บาท ขายขาดทุน 112 บาท แล้วทุน 100 บาทล่ะ จะขายขาดทุนเท่าไหร่ ที่เราต้องใช้เลขตรงนี้เป็น 100 เพราะเราต้องการเปลี่ยน จากหน่วยบาทเนี่ยเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เราจึงใช้เลข 100 เข้ามาช่วย <coughs> ตั้งหน่วยค่ะ หน่วยคราวนี้จะเป็นทุนต่อการขาดทุนนะคะ อันนี้เป็นของประโยคถ้า เศษส่วนตัวหลังเป็นของประโยคแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้มาดู ทุน 800 บาท ขาดทุนไปซะ 112 บาท แล้วถ้าทุน 100 บาทล่ะ จะขาดทุนกี่บาท เราให้เป็น y ย้ายข้างสมการเหมือนเดิมค่ะ 800y เท่ากับ 112 คูณด้วย 100 เพราะฉะนั้น y เดียวจะเท่ากับ 1,200 ส่วนด้วย 800 หารเลขออกมาแล้ว y เท่ากับ 14 ดังนั้นร้านค้าขายสินค้าขาดทุนร้อยละ 14 หรือร้านค้าขายสินค้าขาดทุน 14% นั่นเองนะคะ และตัวอย่างโจทย์ข้อสุดท้ายคือตัวอย่างของการลดราคา ครูยกตัวอย่างโจทย์มาให้ว่า ร้านค้าติดราคาสินค้าอยู่ที่ 950 บาท ร้านค้าขายให้ลูกค้าแค่ 760 บาท โจทย์อยากรู้ว่าร้านค้าลดราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนจะรู้ว่าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ เราต้องรู้ก่อนว่าลดไปกี่บาทใช่ไหมคะ ร้านค้าลดราคา ก็เอาราคาที่ติดป้ายลบด้วยราคาขาย โจทย์ข้อนี้ราคาก็ติดป้ายไว้ติดราคาสินค้าไว้ที่ 950 บาท แต่เขาขายจริงๆเพียงแค่ 760 บาท นั่นแปลว่าเขาลดราคาไป 190 บาทใช่ไหมคะ เข้าประโยคถ้าแล้ว ถ้าติดป้ายไว้ 950 บาท ลดราคาไป 190 บาท แล้วถ้าติดป้าย 100 บาทล่ะ จะลดราคาไปกี่บาท ให้เป็นตัวแปร y เหมือนเดิม ใช้เลข 100 เข้ามาช่วยในการหาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะ ต่อไปตั้งเลยหน่วยคือติดป้ายต่อลดราคา มาดูประโยคถ้ากัน ประโยคถ้า ถ้าติดป้ายไว้ 950 บาท ลดราคาไป 190 บาท แล้วถ้าติดป้าย 100 บาทล่ะ จะลดราคาไปกี่บาท ย้ายข้างสมการค่ะ ป.6 ย้ายข้างสมการเก่งอยู่แล้วนะคะ จะได้เป็น 950y เท่ากับ 190 คูณด้วย 100 ดังนั้น y เดียวจึงเป็น 19,000 ส่วนด้วย 950 ค่ะ ส่วนด้วย 950 นะคะ ดังนั้น y เดียวจึงเท่ากับ 20 จึงสรุปได้ว่าร้านค้าลดราคาร้อยละ 20 หรือลดราคาไป 20% นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเจอกันใหม่ในคาบคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ